โค้ชครับ โค้ชครับดูเป็นไงฟอร์มผมโค้ช <laughs> หลังจากใน part ที่แล้วครับผมผลงานของเรากับวัตฟอร์ดมีทั้งเกมที่ดีแล้วก็เกมที่แย่ครับผมและตอนนี้ครับผมวัตฟอร์ดอยู่อันดับที่สามของตารางนะมีสามสิบเก้าคะแนนเตะไปแล้วยี่สิบสองเกมครับผมห่างจากอันดับที่สองที่จะเป็นเลื่อนชั้นอัตโนมัติอย่างสวอนซีเพียงแค่สี่คะแนนสถานะของเราตอนนี้ครับเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเว้ยหลังจาก part ที่แล้วทำผลงานได้ไม่ค่อยดีใช่ไหมมาเดี๋ยวเราลองมา quick sim กันดูหน่อยว่าจะเป็นยังไงหวังว่าจะได้กลับมาเป็นสิบเอ็ดตัวจริงอีกครั้ง และเกมแรกนี้เราจะเจอกับมิววอร์มิววอร์เป็นทีมอันดับที่เท่าไหร่อ่ะอ่ามิววอร์อันดับที่หกห่างจากเราสามอันดับมีคะแนนห่างกันเพียงแค่หกคะแนนโอ้โหแล้วหลังจากมิววอร์แม่งพักสองวันเจอกับมิดเดิลสโบพักอีกสองวันเจอกับซันเดอร์แลนด์ กลับมาเป็นตัวจริงพร้อมกับสภาพโอ้โห สภาพอากาศหิมะตกลงมาอย่างหนักเตะที่วิคเลตโรสสเตเดียมรังเหย้าของเรา ผมไม่รู้ว่ามันจะมีส่วนทำให้การเคลื่อนที่ของนักเตะลดลงหรือเปล่านะแล้วดูทรงผมกับผมรอบนี้มาแบบ dreadlock ครับไปย้อมสีผมเข้มขึ้น ถ้าทำให้รับบอลลื่นหรือพุ่งไม่ดีเหมือนตอนแบบสนามปกตินี่กูปวดหัวเลยนะ มาครับตั้งเกมรับก่อนมีวอลมาถึงก็ขึ้นมาแล้ว โอเค ตำแหน่งตำแหน่งของเราโอเคสวย อ๋อ ไม่ได้นะโดนไวนี่ผมมีเป๋เหมือนกัน นุยกาดนุยกาดโชกครับสวยงาม แล้วเคลียร์ อืมระวังเลยผมไม่ได้จับมาสักพักแล้วระวังระวังครับไม่ยิง ไม่ยิงด้วย ยังไง โอ้ตกส้นสวยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย นุยกัดโอ้ย เซฟบอ เบรชอเบรชอซัดซ้ายครับผมนุยกาดไม่ทันแล้ว ง่ายๆเลยพี่สวยเบิ้ลได้ไหมได้แล้วซัดไม่ซัดด้วยเอ้ายังไงครับเสเสเสพิงแล้วออกซ้ายแล้วคืนเสเสจับเสแล้วอุ้ย เดวิดไม่ได้เหรอ นี่ครับตัวเก่าของทีมแล้วได้เลยแล้วอุ้ยเอ้าไม่เข้าต่อ สิบหกนาทีเฮ้ยทีมเราเหนือกว่าแล้วซัดซ้าย ไม่ตรงกรอบ ดูซ้ายครับผมของหมายเลขสิบแปด อุ้ย ต้องเดินเลยต้องเดินเลย อยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว โอเคตัวไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วนี่กาดโอเคอุ้ยกูเกือบไป เกือบพุ่ง แต่มาแล้วจังหวะนี้มีวอลขึ้นโอ้โหขึ้นมาสวยเลย โอเคเฮ้ยนุยกาด โอเค ไม่ออกมั่วซั่วแล้วตอนนี้ ไปเตะมุม โอเคดูเลยว่าเขาโยนยังไง ออกได้ผมออกนะ นุยกาดแล้วโอเคเพื่อนกูผิดเองอุ้ยอุ้ยมีตัวคุมเสา ผมคิดว่าจะออกทัน ไล่เลยไล่เลยเพื่อน ข้างในมีข้างในมีตัวหนึ่งนะ คอร์สว่ะว่าคอร์สว่ะนั่นไง โอเค ปิดเสาแรกให้ดี ออกไว มาครับย้อยไปถึงนั่นน่ะแล้วจบครึ่งแรกแบบไม่มีอะไรเอ้ยแล้วกูงุนงิดอะไรอ่ะ <laughs> นุ้ยกัดงุนงิดอะไรลูก อยู่ดีก็โวยวายเว้ยแล้วสวยเลยเดวิดเดวิดของบอลขึ้นตัวเดิมสวยมากมีตัวสอดแล้วเสไงเสเสให้เดวิดเดวิดซัดไหมเดวิดดึงดึงแล้วโอ้โห ไอ้วิทนี่จะ ฟอร์มฟอร์มผมอาจจะแย่แต่ฟอร์มทีมดีผมก็พอคุยได้อยู่นะ ไปนั่นแหละนั่นแล้ว โอ้โหมาอีกแล้วครับโอ้โหกูขอสตาร์ทก่อนเลยหลงไอ้ สวัสดีครับ หน้าตาผมเป็นอย่างนี้ครับผมชอบกวนพ่อเวลาอัดคลิป สุดเลยสุดเส้นแน่นอนสุดเส้นเปิดปะ ไม่เปิด โอเคช่องมาตรงกลางตรงกลางมีตรงกลางมีระวัง หนุ่ยกาดสวยโอ้กูว่าแล้ว โอ้อ่านดี ไปลุยต่อลุยต่อ รอโอ้ยเอ้ยได้นั่นแหละแล้วจบเลยจบจบโอ้เหมือนจะล้ำหน้าด้วย โอ้ย ระวังเอ้ยเข้าหน่อย หนุ่ยกาดหนุ่ยกาดโอเคอู้ โอ้ย บอลอยู่ไหนอะ อย่าเพิ่งนุ หนุ่ยกาดโอเคโอ้โห ไม่ต้องมายืนจ้องกูไปแล้ว โอเค หลงบังไฟพ่อมิดเลยลูก สวยเอ้ายังไงซัดแล้วเรียบร้อย โอ้ไม่ได้เซฟปาฏิหาริย์ลูกนั้นนะกูบอกเลยไม่มีหรอกลูกเนี่ย โอเคอีกเก้านาทีผมต้อง ไม่เสียประตูเอากดดันตัวเองซะแล้ว โอเค ถือว่าเรียกฟอร์มมาได้ไหมผมว่าดีเลยครับ part นี้ เพิ่งเกมแรกไอ้เหี้ยกูบอก part นี้ซะแล้ว อ๋ออย่างนี้ต้องย้ายออกฉันขอย้ายออกไอ้รู้แล้วรู้รอดไป เอาหน่อยเส ทัดเลย โอ้ยเหนื่อยใจกับพวกมึงจริง โอเคจบจบเออแค่นั้นแหละ สามแต้มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมอีกหนึ่งนาทีก่อนทดเจ็บ ฟอร์มมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆแหละแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ผมย้ายดีกว่าแล้วนี่ครับนุยกาดดีใจเลย โอ้ super save สองสามครั้ง ทดสามเลยโอ้โหขอ clean sheet เลย เปิดหัวมา clean sheet อย่างนี้จะดีมาก นุมึงอย่าไปทักอะไรอย่างนี้ดิที่อันตราย นั่นไงพูดถึงก็มาแล้ว ไม่ออกไม่ออกไม่ออก โอเคสวยเคลียร์เลยโอเคจันจบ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 จันโอเค เปิดหัวมาอย่างดี clean sheet เกมแรกแล้วคือมีเซฟปาฏิหาริย์ถึงสองลูกอ่ะใช่ไหมสองปะวะเรตติ้งผมได้ เจ็ดจุดเจ็ด อ่ะทุกคนไม่ใช่ เจ็ดจุดเจ็ด ก็ผมเป็น เจ็ดจุดแปด น่าจะโอ้ยจะบอกว่าเยอะที่สุด มีสองคนนี้มันเยอะกว่าเราโหแต่ประตูได้ เจ็ดจุดแปด นี่คือเกมรับมึงห่วยมากเลยนะให้กูเซฟเยอะขนาดเนี้ยแอคใส่โค้ชหน่อย โค้ชครับโค้ชครับ โค้ชครับดูเป็นไงฟอร์มผมโค้ชโค้ชบอกโอ้พอใจมากๆเลยขอรักษามาตรฐานนี้หน่อย <laughs> นั่นแหละปัญหาโค้ช ถ้ารักษามาตรฐานนี้ได้นะมือหนึ่งของโลกครับผม one of the world best มาแน่นอนเย็ดแค่ clean sheet เกมแรกทำมาโมแล้ววู้สวอนซีครับผมตอนนี้ห่างจากเราเพียงแค่สองคะแนนวัตฟอร์ดมีโอกาสที่จะได้เลื่อนชั้นแบบอัตโนมัตินะถ้ายังรักษามาตรฐานนี้ได้เกมต่อไปเจอกับมิดเดิลสโบทีมอันดับที่สิบเอ็ดส่วนเงินตอนนี้มีอยู่ สองหมื่น เฮ้ยช้อปปิ้งหน่อยไหมโอเคเขาบอกว่าการพักผ่อนที่ดีจะทำให้ร่างกายเราฟื้นฟูไวครับผมซื้อที่นอนมานอนใหม่ที่นอนเก่าปวดหลังหมดแล้วครับผมยุบหมดแล้ว <laughs> เอาชีวิตจริงมาพูดเออแล้วก็อย่างหนึ่งเว้ยลืมคุยไปเห็นมีหลายๆคนครับบอกว่าพี่ทำหลายๆซีซั่นแต่ปกติพวก Player Mode ผมจะไม่ทำเป็นซีซั่นเว้ยผมจะลากยาวเป็น อี พี ก็เลยอยากมาคุยครับผมว่า เราจะทำเป็นซีซั่นหรือเป็น อี พี ดีถ้า อี พี ก็ไปเรื่อยๆครับร้อย อี พี หรืออะไรอย่างนี้ส่วนถ้าเป็นซีซั่นก็อาจจะจบภายในหนึ่งฤดูกาลเป็นหนึ่งซีซั่นอย่างเงี้ย คิดว่ายังไงลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยแล้วก็ก่อนไปลุยกับเกมที่เจอกับมิดเดิลสโบนี่ครับผมขอหนึ่งกำลังใจง่ายๆเลยครับกดไลค์ครับผมให้กับเราหน่อยแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันครับผมอีก อีกสองอย่างครับถ้าชอบมากๆนะครับผมผมฝากกด อีกสองอย่างครับผมเอาแมวไปทิ้งให้กูหน่อยไอสัตว์เอ้ยหลงมึงเอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้วอีกสองอย่างครับผมให้หลงพูด หลงพูดหน่อย
ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ผมจะมากวนพ่ออย่างนี้ทุกวันเลย
ผลงานเกมที่แล้วครับเป็นแรงกดดันให้กับผมเกมนี้ เกมนี้เจอกับมิดเดิลสโบเป็นรังเหย้าของเราเหมือนเดิมครับวิคเลตโรดเฮ้ย ผม อยากเก็บ clean sheet ให้ทั้ง part ว่า part เนี่ยผมรู้สึกผมอยากเรียกความมั่นใจ เดี๋ยวเกมสุดท้ายเราจะเจอกับอาร์เซนอลใช่ไหมเกมที่สี่เออเดี๋ยวอาจจะได้แค่สี่เกมนะครับผม พลิกอันนั้นไหมพองี้ไม่ใส่วะ ให้กดกดไอ้บ้าพลังอุ้ยสวยแล้วนี่โอ้ แปดนาทีเดี๋ยวนี่มันสี่แปดนาทีครับผมแปดนาที หนึ่งประตูต่อศูนย์ อืมมาสวยเว้ยเออไอเบอร์เก้านี่แหละ ดูเบอร์เก้าดึงตัวประกบดีมากอะดีกว่าเดวิดเยอะ โค้ชน่าจะพอใจกับผมนะผมไม่ได้เซฟอะไรเดี๋ยวโค้ชก็โกรธผมอีกกูก็ไม่เข้าใจโค้ชเหมือนกันผมแล้วอู้ใส่ก้อยออกไป กูดูทรงแล้วนะไม่แน่ไอพี่ๆที่เขาปล่อยให้ผมโดนยิงนี่อาจจะแบบว่าเออกูก็เห็นใจมึงอะอยากให้มึงลงสนามเดี๋ยวพี่ปล่อยให้เองเซฟครับ ต้องมานั่งบ่นพวกมึงทุกวันนี่กูเหนื่อยจัดเลยไปแล้วสวยแล้วสวยมากเข้าซ้ายจบไหมจบไหม เอาเรียบร้อยดิ เรียบร้อยสิครับโอเค ไม่ล้ำครับผมโอ้ เนี่ยดูมาครับผมแล้วต่อส้นปาดแล้วซัด กูจบตั้งแต่หมายเลขสามหกแล้วถ้าเป็นกูอะ สวยงาม มันต้องฟอร์มอย่างนี้ดีวะนี่แหละเรียกฟอร์มเก่งครับก่อนเจออาร์เซนอลลองทำสถิติแบบว่า clean sheet สี่ห้าเกมติดมันจะดีมากเลย มาแล้วสวยแล้วสัดซ้ายรีบไปไหน รีบไปรีบไปโอ้โหเสียฟรีคิกครับ เช็คเลย โอเคผมต้องยืนประมาณนี้ไว้เพื่อมองเห็น นุยกาดโอเคนุยกาดนิ่มๆครับแล้วออกบอลไว ไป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 สวนบ้างลองเล่นบอลไวบ้าง โอเคใครแนะนำอะไรมาแนะนำมาได้นะผมจะลองมาปรับใช้ดูครับถ้ามันดีก็ดีไปแต่ถ้ามันไม่ดีก็ทิ้งครับผม <laughs> โอเคได้แล้วจังหวะนี้ เขาไม่ค่อยเข้ากลางทีมเรา ยังไงยกไอ้ได้โอ้โหมึงเปิดไปเสาสองแล้วอู้ย อู้ เกือบ แล้วใกล้หมดเวลาแล้วเอาหน่อย ครึ่งแรกจบแล้วครับผมโอเคสองต่อศูนย์ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ ดูครึ่งแรกเรา หกจุดสี่ ครับผมเซฟไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังไม่เสียประตู ห้ามเสียประตูสองประตูผมว่าผมทำได้นะ พิงพิงเนี่ยเบอร์เก้าพิงแล้วซัดโอเคเฮ้ยอย่างเนี้ยโอเคอยู่พลิกพลิกเข้าซ้ายไม่ซัดพิงเออโอเคได้อยู่ไม่เป็นไร เอออย่างเงี้ยโอเคครับผมดีกว่าแล้วโอ้โหดูจังหวะมันวิ่งมาแล้วได้บอลเล่เลย ของบอลก่อนสวยมากซัดเลยซัดตรงตัวแล้วซ้ำได้ไหมขึ้นตัวหลังตัวหลังสวยเร็ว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  นี่ครับผมจังหวะประตูไม่ดีครับปัดออกมาเข้าทางแล้วเนี่ยดึงดึงไม่มีใครเข้าเว้ย เฮ้ยมิดเดิลสโบมัน ผมว่ามันก็ไม่ได้อ่อนนะ อยู่ไหนวะอุ้ยมาอยู่นี่แล้วเมื่อกี้อยู่ซ้ายอยู่เลย สวยนะครับบอลยาวสวยเลย โอเคเดินให้คนนึงเดินให้คนนึงระวัง เฮ้ยหนุ่ยกาดนี่ไง <laughs> ดีแค่ไหนก็ไม่เคยดีในสไตล์โค้ช โค้ชให้กูเลิกดราม่าสักครั้งอุ้ยสวยแล้วสัตว์แล้วอุ้ยให้กูเลิกดราม่าเรียบร้อยกูว่ายังไงครับผมหมายเลขโอ้ยังอยู่ เปลี่ยนกูอีกเอาสวยเลยแล้วได้เช็ดแล้วได้ซ้ำแล้ว ฟอร์มทีมโคตรดีเอาอีกแล้วโอ้ยเสียว เจ็ดสิบแปดครับบอลยาวเสาสองสวยแล้วได้ขึ้นด้วยแล้วไม่ตรงก่อน เบอร์เก้าลงมาเห็นได้ชัดเลยครับว่าดีกว่าเยอะแล้วดูจังหวะขึ้น สองหนึ่ง สู้ไม่ได้ครับผม ยังไงไปแล้วกูโอ้ เข้าใจว่าได้ clean sheet แต่อยากอยู่ให้จบเกมไงกูดูจากทรงแล้วอะโค้ชต้องการให้กูเรตติ้ง เจ็ดจุดสี่ เจ็ดจุดแปด เหมือน part ที่แล้วทุกเกมอะกูถึงจะได้อยู่ต่อเงี้ยโค้ชต้องการอะไรจากผมครับผม อย่าบอกนั่นไง อย่าบอกว่าไม่พอใจ เดี๋ยวกูไปแน่ไม่ต้องห่วงโค้ชแล้วก็หวังว่าทีมมึงจะเลื่อนชั้นขึ้นมาปีหน้านะถ้ากูย้ายทีมไปอยู่พรีเมียร์ลีกอะไอ้นัดแรกฟอร์มโคตรดี ถ้าไม่ได้ผมผมพูดเลยครับแพ้ และเกมที่สอง ผมไม่ได้ทำอะไร <laughs> เออเกมที่สองกูไม่ได้ทำอะไรหรอกไอ้เหี้ยแต่ก็ควรได้ลงจนจบเก้าสิบนาทีป่ะวะ ผลสวอนซีในเกมล่าสุดครับเป็นยังไงเจอกับมิววอชนะสองต่อห้ายังอยู่อันดับที่สองนะแต่มีคะแนนห่างจากเราเพียงแค่สองคะแนนเกมต่อไปเราเจอกับใครอ่ะเราเจอซันเดอร์แลนด์ครับผมส่วนทางด้านของสวอนซีสวอนซีซิตี้เจอกับจ่าฝูง เขาตัดแต้มกันไปดิพักสองวัน สงสารพี่ๆชิบหายเลยพักสองวันไม่มีอะไรทำแน่นอน training ได้ปะ training ได้ครับผมโอเคเอาจริงๆผมก็ยังไม่ได้มั่นใจเรื่องการเซฟนะแต่รู้สึกว่าเปิดหัวมาผมเซฟดีไงก็เลยยังไม่ค่อยอยากมาฝึกเรื่องเซฟครับผม ถ้าไปฝึกซ้ำซากเดี๋ยวมันจะเบื่อครับเดี๋ยวไปในเกมแล้วผมเซฟไม่ดีทำไง <laughs> ไม่เกี่ยวเลยมาฝึกออกบอลเยอะๆดีกว่าผมอยากจังหวะสวนบ้างอะรับได้แล้วสวนอย่างเงี้ย เผื่อมันจะแม่นขึ้นครับเพราะตอนนี้ผมออกบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนี่ครับผมโอ้โหเต็มกำแพงเลยโอเคครึ่งหลอด ได้ไหมครึ่งหลอด เฮ้ย ชิบหายแล้วผมออกบอลแย่ว่ะโอเคเลยครึ่งหลอดมาสวยเลยอย่างนี้ลงที่อกไหมโอ้โห มาเกมนี้เป็นเกมในบ้านอีกครั้งครับผมอุ้ยเตะในบ้านสามเกมติดมาผมขอ clean sheet สามเกมติดได้ไหมจะได้ขึ้นอันดับที่หนึ่งในตาราง clean sheet สักทีแล้วก็โอ้โหการแข่งขัน เตะวันพักสองวันเตะวันพักสองวันหนักมากครับผม ผมบอกเลยเป็นชีวิตจริงนี่ล้านะสวยเอ้ยต้องเข้าว่ะ อู้ยเปลี่ยนสวย สวยละสวยละ ระวังครับผมระวังเลยระวังนุ้ยกาดนี่ไง อุ้ยกูมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ เฮ้ยวันนี้แม่งกูมาจริงว่ะ ดูครับผม อ๋อที่นี่ลำหน้าไปแล้วแต่อืมบอกแล้ววันนี้ผมมาพร้อมกับฟอร์มแล้วช่อง โอ้ยระวังครับระวัง <laughs> ขอบคุณลูกพี่ครับผม โอ้เกือบว่ะดูจังหวะซัดแป๊กๆของบาร์ครับ โอเคตามมาขึ้นได้ขึ้นได้ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วว่าเซนเตอร์ เซนเตอร์สร้างงานซะแล้ว ต้องมีคนเข้านะ นุ้ยกัดนี่ไงโอเค เห็นผลนะจริงๆเบอร์เก้ากับเดวิดอะต่างกันโอ้โหเล่นหนักไปอะซันเดอร์แลนด์เฮ้ยลุงหนวดสอนมาอย่างงี้เหรอ เดี๋ยวต้องไปเคลียร์กับลุงหนวดหน่อยละอุ้ยสวยให้เรียบร้อยเรียบร้อยเสา แม่นเสาแม่นคานแล้วอีกแล้วเล่นได้สวยแล้ว ได้ฝ่าปะโอเคสั่งเข้าแล้ว คลาร์ก ข้างในมีข้างในมีมาแล้วครับผม โอ้โห ตรงกรอบมีเสียว โอ้จังหวะโฉบสวยจัดครับเนี่ยแล้วผมขยับออกไปแล้วด้วยดีไม่ตรงกรอบ มาอีกแล้วครับอามัดเนี่ยอามัดเตาเล่มาแล้ว อามัด เข้าหน่อยเข้าบอลหน่อยมีตัววิ่ง โอเคสวยพี่ไม่มีอะไรนะ โอเคให้ก่อนซัดได้ไหมซัดซัดซ้ายไม่ได้เดวิดเดวิดไม่ไม่ยิงอยู่แล้วครับแล้วสุดท้ายต้องซัด โอเคทุกเราเจ็บสองนาทีจะครบแล้ว โอเคโอ้โหจ่ายพลาดด้วย เกือบได้เสียกู โอ้ เพนหน่อยเพนหน่อย โอเค อุ้ย อันตรายครับอันตราย มาแล้วอุ้ย ถวยแล้ว เฮ้ยนุ้ยกาดโอเคเฮ้ยแล้วทำไมจังหวะเป็นอย่างนั้นอู้จะเซฟได้ เอาอีกแล้วครับโค้ชบ่นอีกแล้ว อุ้ยสวยกดกดของสี ไม่ใช่ครับผมเป็นเดวิด <laughs> พอโดนโค้ชบ่นปุ๊บพี่เขาเล่นดีเลยโอ้โหแล้วจังหวะนี้มาดีจริงครับผมซัดซ้ายของเดวิดหนึ่งต่อศูนย์ โค้ชเอาอีกแล้วโค้ชบ่นกูอีกแล้วกูทำอะไรผิดเนี่ยโค้ชถ้าโค้ชเปลี่ยนกูตอนทดเวลากูกดจริงๆด้วย โอเคต้องไล่ต้องเข้าสวยมากเอ้า สวยละสวยละ สวยนี่ไง โอ้ไม่มึงไม่ได้กูนะกูพูดเลยนะโค้ช มึงไม่ได้กูทีมเสมอไปแล้วเนี่ยสามเกมผมยังไม่เสียประตูสักเกมเลยครับผมโอ้โห ฟอร์มดีขนาดนี้ แล้วดูเรตติ้งโอ้โหมีแบ็คขวาตัวนี้แบ็คขวาสำรองเล่นดีเฉยครับผมส่วนของเราเรตติ้งได้ เจ็ดจุดหนึ่ง เซฟลูกสุดท้ายอ่ะจาก หกจุดสอง หรือ หกจุดห้า นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดเด้งขึ้นมา เจ็ดจุดหนึ่ง อ่ะคือลูกนั้นอาดาม่าตัวตัวแล้วอ่ะ ไม่ต้องห่วงโค้ชผมจะไม่อยู่ให้โค้ชไม่พอใจผมอย่างนี้แน่นอนเดี๋ยวผมไปแน่ และหลังจากผมไปอ่ะผมจะมานั่งดูผลงานโค้ชตลอดดูซิว่าไม่มีนุยกาดอ่ะโค้ชยังจะพาทีมอยู่อันดับ top ของตารางได้อยู่ไหมโอเคนี่นี่มาดูตรงนี้ดีกว่าครับนี่เป็นไงอันดับที่หนึ่งครับผมของ top clean sheet ผมสามารถทำเป้าหมายของเราเสร็จภายในกลางฤดูกาลและเกมนี้สำคัญที่สุดเท่าที่จะสำคัญได้ครับรอบ quarter final ครับผมกับอาร์เซนอลเกมที่แล้วรอบสี่เราชนะนิวคาสเซิลมาแล้วผมถูกเปลี่ยนออกช่วงท้ายเกมใช่ไหมตอนแรกเหมือนจะเสมอกันอยู่แล้วก็เวลาพักแทบไม่มีเลยว่ะ โอเคถ้าเจอกับอาร์เซนอลผมขอไปฝึกซ้อมเพิ่มหน่อยผมว่าดวลกับอาร์เซนอลน่ะยังไงก็ต้องมีตรงเนี้ยการดวลตัวต่อตัวผมว่ามันมาแน่ครับผมมีหลุดมาแน่นอนแล้วนี่ครับผมนุยกาด วันนี้มาพร้อมกับความมั่นใจ ไอประโยคที่อย่างนี้กูพูดทีไรกูโดนทุกทีเลยวะดูดิ โอเคมาแล้วนี่ครับเสาเสาสองสวยมากเป็นไง นี่ไงเสาแรกอืมรู้อยู่แล้วขยับไม่ทัน เสาสองไม่ทันโอ้โหอวยตัวเองคำเดียวแม่งไปหมดเลยทีนี้ตอนแข่งห้ามอวยตัวเองนะหนูกูว่าเละถ้าอวยตัวเอง <laughs> ดูครับผม line up ของอาร์เซนอลเกมนี้ต้องโชว์ผลงานครับผมหูเรียกฟอร์มเก่งสามเกมที่แล้วป่ะโอ้โหฟอร์มดีมาตลอดมาดูเกมนี้ครับเจอทีมระดับ top ขนาดนี้ถ้าผมเก็บ clean sheet ได้นะ แล้วเบอร์เก้ากลับมาแล้วอ๋อเกมที่แล้วเขา rotation แต่ไม่ rotation กูแล้วสวยช่องสวยเลยแล้วกดก่อนแล้ว สวยแล้วสวยแล้ว ช่องเลยผมดูช่องก่อนเลย ซาก้าครับซาก้ามันเอาแน่ซาก้ามันเอาแน่นุยกาด ไม่ค่อยจะมีไฮไลท์เลยยี่เซฟดีขนาดนี้ ยังไง ไม่ได้ โอเคนุยกาดสวยมากโอเคผมเริ่มนิ่งแล้ว ตอนนี้ผมบอกเลยนะมันจะไม่มีการเล่นเร็วจากเราครับผมเจออาร์เซนอลอย่างนี้ อุ้ยได้อยู่ อุ้ยสวยเลยพื้นที่เยอะมากพื้นที่เยอะมากครับสวยมากซ้ายนั่นแหละแล้วจบจบไม่ดี อุ้ยมึงคมเหมือนตอนเล่นในลีกน้อย เนี่ยกระสุนหมดซะแล้วกูว่าผมไม่กล้าวอกแวกเลยกูคิดเรื่องอื่นไม่ได้เลยจะโม้ที่อะไรก็คิดไม่ออกไปเต็มเสียนไม่ได้อีก อยากโม้แต่โม้ไม่ออกเอาซ้ายดิซ้ายดิ ซินโก้ แต่อยู่สวยผมไม่สั่ง press นะผมว่าถ้า press อาร์เซนอลน่ะโดนแน่นอน เมื่อกี้หน้าปั่นซ้ายใช่ไหมอุ้ยสวยไปแล้ว นี่ไอ้หนึ่งต่อศูนย์ มาแล้วครับผมแล้วโอ้โหมาริโอกาสปา เฮ้ยอาร์เซนอลมันก็แค่ขนมคุกกี้ครับผม ไอ้หนูมึงชอบไปทักอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้โดนกันจุย โอเคสวยพี่อย่าไป press มั่วอย่า press มั่วโอเคแค่เข้าเข้าชิดพอถอยลงต่ำนั่นแหละ สวยระวังครับช่องมี อุ้ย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 โอเคสวยเอ้ยยากไปยากไปแล้วนุยกาดไม่ทันแล้วด้วย มาแล้วโอเคเข้าเข้าใกล้ๆเลย อืมระวังครับ ระวังระวังผมว่าเขาจ่าย โอ้ฉลับ โอ้ ถ้าไม่ฉลับมาตรงตัวผมเห็นวิถีบอลแล้ว อืมเนี่ยตัวบล็อกฉลับตัวบล็อกเว้ย เนี่ยเนี่ยผมขยับมาแล้วครับผมเนี่ยเห็นปะตัวบล็อกยืนตรงเนี่ยโอ้ไม่ฉลับอะเซฟได้ เกินเลยอะโค้ชอุ้ยสวยซัดไหมแล้วซัดเองครับบอลฉลับแล้ว ได้เสียว ระวังครับ โอเค อืมโอเคสวย ไปจานเป่าจบเลยโอเค ไปเหลืออีกครึ่งนึง ครึ่งแรกผมสำหรับผมนะผมพอใจนะทำผลงานได้ดีพอสมควรครับผมสงสัยทางเดดล็อกแล้วมันดึงดึงสมองให้มันตื่นขึ้น เฮ้ยอย่าให้เขามาคนเดียวงั้นดิอันตราย เขาไม่เติมว่ะเขามาของเขาคนเดียวว่ะซาก้าแล้วไม่ได้ลุยการเอา โอเค ไปครับไปครับไม่เข้าใจบอล อืมแล้วเสียให้โอเดกาด เสียให้ใครไม่เสียให้โอเดกาดโอเดกาดผมว่ามันใส่อู้ไม่ใส่ด้วยสวยแล้วสวยแล้วครับสวยแล้วสวยแล้วนุยกาดอู้ ปัดแล้วนะ อู้ปัดไม่ออกอีกแล้ว โอ้เกมนี้ พริบตาเดียวก็ไม่ได้เดี๋ยวผมขยับผมเนี่ยขยับไปมันถลำไปจังหวะหนึ่งว่ะ โอ้ขนาดทิ้งตัวกลับมาทันแล้วนะเนี่ยผมถลำไปจังหวะหนึ่งครับผมแล้ว พี่เนี่ยอู้เต็มมือครับแต่ปัดไม่ออกได้เหรอได้ไหมไม่ได้ได้อยู่ไป โอเคลูกเดียวมันได้อยู่แล้วสวยเลยไป ซัดครับซัดซ้ายไม่ไม่ซัดแล้วเสาเลข อุ้ย สวยจัดเลย แล้วดูซัดเสาแรกเลยครับอู้ประตูปัดครับแต่ปัดไม่ออก ไปถอยมั่วๆโอ้ยอุ้ยใหม่แล้ว โอเคแล้วลุยกัดนี่ไง โอ้ยิงไกลผมบอกเลยไม่ได้กินครับช่วงนี้ผม top form โอเคอู้ช่อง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 ตรงกลางช่องตรงกลาง อุ้ยสวยอู้เกือบ ไปไปไปบอลสวนบอลสวน อืออุ้ยอือเกือบหลุด โอเคดูซ้ายขวาเลยซ้ายขวามี สิบห้านาทีสุดท้ายแล้ว โอเคสวยอีกทีอืมดีดี ดีตรงไหนอะดีตรงไหนหนุ่ยกาดอีกแล้วแล้วโอ้โห ไม่โอ้ โอ้ เกือบดีแล้วเนี่ยดูว่าผมออกมาปิดมุมเซฟแรกได้แต่มันไปเข้าทางซาก้าว่ะ โอเครอบนี้ต้องเซฟไม่ได้ครับผม บากู บากูมาครับซาก้า ให้ที่ชาก้าครับแล้วบอลสวนได้ไหมลูกเดียวเองเฮ้ย อย่ากลัว หนุ่ยกาดโอเค ยิงไกลผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แล้วตอนนี้ แต่สิ่งที่ผมกลัวคืออันนี้ไง เฮ้ยแต่ไม่แน่นะ เปลี่ยนผมลงออกทีไรอะทีมแม่งมีลุ้นชนะตลอดเลยเรตติ้งผมได้ หกจุดศูนย์ ครับผมเซฟไปสี่ครั้ง ลุ้นกันหลับตาหลับตา เดี๋ยวหลับตาแล้วกดไงวะอ่ะหลับตาหลับตากอจบที่อู้หูโดนเพิ่มอีกสอง ไม่ใช่ดิเพิ่มอีกหนึ่งครับผมแล้วเป็นโทมิยาสุที่เพิ่งลงนาทีที่แปดสิบสามเปลี่ยนมาไม่ช่วยเลยเลยเนี่ย โอ้ย คือแม่งโค้ชเหมือนไม่วัดศักยภาพตัวเองเลยอะโค้ชแม่งทีมแชมเปี้ยนชิพเจอกับพรีเมียร์ลีกระดับท็อปอะแล้วโค้ชยังต้องการที่จะให้ทีมเราชนะ โอ้แล้วพักสามวันเจอกับเบอร์ลี่โอเคเดี๋ยวเกมเบอร์ลี่เดี๋ยวเราไว้ part หน้าใช่ไหมจะมีสามเกมในเดือนนี้แล้วก็ตลาดเปิดเลยแล้วมีบอลถ้วยอีกรอบนี้เป็น เอฟ เอ คัพครับผมรอบหกสิบสี่ตอนนี้ตารางคะแนนสุดยอด วัตฟอร์ดของเราครับอยู่อันดับที่สองของตารางนะมีสี่สิบแปดคะแนนห่างจากเบอร์ลี่สิบคะแนนแล้วก็สวอนซีเกมล่าสุดที่เขาเจอกับเบอร์ลี่แสดงว่าแพ้ใช่ไหมแพ้หนึ่งต่อสองครับผมเกมต่อไปเราเจอกับเบอร์ลี่ส่วนสวอนซี ขอเช็คหน่อยสวอนซีจะเจอกับคาร์ดิฟทีมอันดับที่ สิบเจ็ด สิบแปด เลยมั้งใช่ไหมคาร์ดิฟทีม ยี่สิบเอ็ด ครับผม โอ้โหท้ายตารางเลยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างครับน่าจะสนุกกันพอสมควรนะคือผมรู้สึกว่าข้อผิดพลาดผมน้อยมากแต่กับเกมเจอกับอาร์เซนอลอาจจะยังมีข้อผิดพลาดในจังหวะลูกที่สองที่เราเสียประตูผมขยับเกินไปจังหวะหนึ่งก็อย่างน้อยก็ทำให้ผมรู้ครับว่าเราฝีมือกำลังจะก้าวสู่ระดับพรีเมียร์ลีกตอนนี้ในความรู้สึกของผมนะส่วนทุกคนคิดเห็นยังไงครับผมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและก็เจ้าหนูนุยกาดครับในการพัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อสู่ อันดับที่หนึ่งครับของโลกเย็ดเข้โคตรเวอร์แล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้มากๆนะครับผมผมฝากเลยครับกดไลค์ช่องของเราครับแล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของเจ้าหนู nunezto นุยกาดครับฟอร์มเรากำลังกลับขึ้นมาดีและ part หน้าอาจจะเป็นการย้ายทีมครั้งแรกของเราก็เป็นไปได้ครับผมส่วนจะเป็นทีมอะไรนั้นเดี๋ยวไว้ลุ้นกันใน part หน้าสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สนุกจัด